คลิปวิดีโอแนะนำสาระสำคัญของพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช2562มาตรฐานทางจริยธรรมตามมาตรา5ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2560มาตรา76วรรค3กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าวดังนั้นเพื่อให้การจัดทำประมวลจริยธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีมาตรฐานเดียวกันจึงได้มีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช2 5 6 2เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐรวมทั้งมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อเสริมสร้างให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติตามมาตรฐานหรือประมวลจริยธรรมโดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจคือมาตรากํากำหนดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมคือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งจะต้องประกอบด้วยประการที่1ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประการที่สซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ประการที่สกล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบทมประการที่สคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวและมีจิตสาธารณะประการที่หมุ่งผลสำเริจของงานประการที่หปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ประการที่7ด,ดํารงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการมาตรฐานทางจริยธรรมนี้ D. ให้ใช้เป็นหลักสําคัญในการจัดทําประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐที่จะกําหนดเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวกับสภาพคุณงามความดีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องยึดถือสําหรับการปฏิบัติงานการตัดสินความถูกผิดการปฏิบัติที่ควรกระทําหรือไม่ควรกระทํา ตลอดจนการดำรงตนในการกระทำความดีและละเว้นความชั่วผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานกพ www.ocsc.go.th หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจำขึ้นใจได้ที่ Google Play และ App Store หรือติดตามข่าวสารจากศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมสำนักงานกพได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน